สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้าน้าทุกท่านกันด้วยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะ ซึ่งวันนี้นะก็ได้มาคนเดียวนะพี่ ก็พรุ่งนี้นะก็ เป็นวันสุดท้ายนะที่ผมนะจะ ไปโรงเรียนนะก็เลยจะ หาเวลาว่างของผมเนี่ยโดยการมานอนป่านะก็เอาเปลเอาอะไรมาด้วยนะวันนี้ก็มีอาวุธด้วยนะพี่ก็กินข้าวมาแล้วนะก็ ยากันยุงก็มีผมเนี่ยจะมานอนเล่นในป่านะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะก็ ที่ที่ผมจะไปผูกไปนอนเนี่ยก็เป็นใต้ห้างนะบนห้างนี่ผมยังไม่ค่อยกล้านอนเท่าไหร่นะ อันตรายนะพี่ ก็อยากจะไปดูนะว่าถ้าแถวห้างนั้นนะ จะมีพวกสัตว์ป่ามาด้วยหรือเปล่านะพวกนกพวกอะไรพวกนี้นะแต่ผมก็จะไม่ทำร้ายมันนะพี่ๆผมก็จะ ดูเฉยๆนะเพราะว่า อยากผมชอบนะชอบพวกสัตว์พี่ๆ โอเคพี่ก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากขอไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้กันด้วยนะไว้เราไปเจอกันในคลิปครับ โอเคพี่ ผมนะก็จะเริ่มเดินทางไปเลยนะเพราะว่าที่ผมกล้ามานอนเล่นเนี่ยเพราะว่า ตรงป่าขออภัยนะครับตรงป่าแถบนี้เนี่ย บรรยากาศดีแล้วก็ใกล้กับหมู่บ้านที่สุดแล้วพี่ ก็ โอ้โห น้ำก็เกี่ยวเลยนะพี่ นี่ก็จะมีต้นนิ้วเลยพี่ สูงมากๆเลยนะ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งนะพี่ๆผมจะเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าพี่ๆเข้าป่าเนี่ย แล้วแบบกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่างนะ พี่ๆนะตั้งสติให้ดีๆนะ เพราะว่า เป็นไปได้นะ ผมเนี่ยเคยโดนหลายรอบมากเลยนะจนผมเนี่ย รู้แล้วนะ คือแบบว่าถ้าวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย จะต้องมีบ้างแหละที่แบบเราวิ่งมาจากเนินเขาสูงๆใช่ไหมพี่ๆวิ่งวิ่งลงมาอย่างเงี้ยแบบแล้วเราจะหยุดไงเราจะเบรกไงแต่มันไม่มีอะไรให้จับไง คือผมในตอนนั้นนะผมก็จับโดยอย่างเงี้ยปั๊บตอนนั้นนี่คือแบบมือนี่เวอะเลยนะพี่ๆคือแบบ เป็นรูเต็มเลยนะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ระวังนะก็อยากจะมาเตือนพี่ๆนะ ก็จะจับกิ่งไม้นะก็ระวังไอ้กิ่งนี้เอาไว้นะถ้าเกิดกำลังวิ่ง วิ่งหนีอะไรสักอย่างนะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะ ตอนนี้นะครับผมก็อยากจะบอกพี่ๆว่า ผมเนี่ยก็มาถึงห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูสิพี่ๆ ก็ ดูแล้วเนี่ยห้างนี้ก็น่าจะมีอายุที่ ยาวนานแล้วนะ นี่เห็นหรือเปล่าครับ ก็จะมาผูกเปลนอนแถวใต้ห้างนี้นะ ข้างบนเนี่ยผมขอยังไม่ผูกดีกว่านะเพราะว่า ผมก็ไม่เคยนอนบนห้างด้วยนะประสบการณ์ก็ยังไม่สูงมากนะ ผมว่าสองต้นแหละเหมาะสุดแล้วพี่ ความยาวของเปลมันจะถึงหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะถึงนะพี่ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมา ทำเลกันต่อเลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการทำเลที่สุดนะ นี่ เสียงใครอะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครอะ พี่เสียงใครอะ เอาอันนี้พกไปแล้วอย่างนี้อันตรายแน่ ดูมันคนสติไม่ค่อยดีนะนี่ ใครครับ ไปเลยไป ไปไหนก็ไป ต้องมา ไปเลยไป ออกไป เสียงมันจะเริ่มหายแล้ว เสียงใครเสียงคนเหรอ เสียงคนหรือเสียงสัตว์อะครับ ไม่ไปแล้วจะไปฟันจริงด้วย พี่ครับระหว่างที่ผมกำลังทำเลนได้ยินเสียงใครไม่รู้นะ จากด้านนู้นนะ เสียงมันเนี่ย มันจะมาก่อกวนผมเลยนะ ตอนนี้ก็ทำเลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ฟันให้มันเรียบขึ้นนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้คนที่มันจะมาก่อกวนมันเป็นใครแน่ เสียงมันมาแล้วนะ ไม่แน่ใจนะมาจากด้านในนะ เดี๋ยวผมจะรีบผูกเป้ดีกว่านะ มันยังร้องเสียงลงท้ายเลยนะ เหมือนว่าเดี๋ยวรีบผูกเป้กันดีกว่า พี่ครับมันเสียงของผมมันจะเริ่มหายไปแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเริ่มผูกเป้นะขออนุญาตฉีก เป้กันนึงก่อนนะ ตอนนี้คือเยอะมากๆนะ ก็ยุงเยอะนะผมก็จะรีบปิดเลยนะส่วนเสียงเมื่อกี้เนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะพี่ๆคิดว่ามันเนี่ยน่าจะไปแล้วนะ หลังจากที่ผมได้ขู่มันไปเนี่ย ผมขู่ว่าผมจะเอามีดไปฟันมันทีนี่คือแบบ มันไปนะมันกลัว ตายนะ โอเคครับพี่ตอนนี้เนี่ยก็ได้ผูกเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บกวาดเล็กน้อยนะ นี่ครับตรงนี้มันรกอยู่นะเห็นไหม ไม่งั้นนะนอนตอนคืนคันแม่นะ ขออนุญาตเอาพวก ไม้เอาไปด้วย นี่นะพี่ ก็ที่นอนเราก็จะประมาณนี้นะพี่ๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต นอนพักก่อนนะพี่ๆเพราะว่า เหนื่อยแล้วนะ ส่วนเรื่องของกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ได้กินมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คความแข็งแรงของเปก่อนนะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะ นอนได้ตามปกตินะพี่นั่งได้นะ วันนี้เสียงคนคุยกันนะพี่ ไม่แน่ใจนะว่าผมได้คิดไปเองหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็นอนนะ เกิดมานะเดี๋ยวผม จะแกล้งนอนดูนะว่าตอนผมแกล้งนอนจะมีอะไรมาเข้ามาทำร้ายผมบ้างนะเดี๋ยวถ้ามีนะ ผมจะเล่นงานนะ พี่เดี๋ยวขออนุญาตแกล้งนอนกันนะ ตั้งกล้องก่อนนอนพี่ ผมส่งให้มันนอนนะ มันจะมาหรือเปล่านะ ตอนนี้นะพี่ ยังไม่มีใครตามมาเลยนะ ไม่แน่ใจนะว่าเสียงผมจะถึงกล้องหรือเปล่านะ ผมจะขอพูดดังขึ้นก็ได้นะจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมานะเดี๋ยวก็จะลองอีกสักพักนะ รอดูไปนะว่ามันจะมาหรือเปล่านะ มันไม่มาก็ผมก็จะจุดไฟเลยนะ จุดไฟไล่ยุงแล้วก็ จะทำอาหารช่วงกลางคืนนะ เดี๋ยวสักพักนะผมเพิ่งกินข้าวมาเลยไม่หิวนะเดี๋ยว ทำอาหารตอนกลางคืนนะรอดูนะมันจะมาไหมนะ เดี๋ยวจะรอมันอย่างเงี้ยสัก1 นาทีนะ เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงใครเนี่ย ไป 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 มาจากไหนเนี่ยไป ไปไหนก็ไปเลยไป มาต้องมาพี่พี่ คิดไม่ผิดเลยนะพี่พี่มันมาจริงๆนะ มันอยู่นู่นนะพี่ ว่าแล้วมันต้องมานะ ดูนะเธอ ดูนะพี่พี่ ดูโมโหผมมากเลยนะ เอามีดโยนใส่มึงนะไป ไป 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 จะไปดีๆไหม ไป ไป ไปเลย มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ที่ของมันเลยนะพี่ มันจะเรียกใครมาไม่รู้นะ ตอนนี้มันจะเรียกใครมาไม่รู้นะพี่ รอดูมันเรียกมาอยู่นะ ตอนนี้ยุงก็คือเยอะมากนะ รอให้มันออกไปกันนะผมค่อยนอนนะพี่ ไม่งั้นมันสร้างความเดือดร้อนให้ผมแน่เลยนะ มันเรียกใครไม่รู้นะ จะมาพี่ เสียงจะมานะ ไป ไป ไปนะไป โอ้ตัวนี้ดุดันมากเลยนะ ไป
น้ำมันอะไร
มานอนครับ พวกคุณมาจากไหนเนี่ยเนไซกี้โอ้แล้วคุณอะไรกี้เบิร์มาเบาเซ่นะ
บาเซียแล้ว
ดูมันทำนะพี่
มันก็เป็นอะไร
อยู่นะมาทำร้ายเขาเนี่ยเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ คนนั้นอยู่ดีๆนะ ไปไหนก็ไปเลยไปไป
น้ำมันอะไรอย่าเพิ่ง
น้องมึงอะจะเอาไม้มาตีกู เดี๋ยวกูรวบสองเลยไป
ตัวไม่เอ๊ะ
ไปไหนก็ไปเลยไป
จูมาได้อยู่
น้องเขาบอกว่าผมมาแกล้งเขาน้องเขานะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขานะมา ทำผมก่อนเลยนะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะ แถวบ้านจะบอกอยู่ดีไม่ว่าดีเฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอนหินมาโยนผมนะ เอามีดโยนให้มึงจริงนะ เอาดิมา
ท้องเออท้องเออ
มาตีมาเอาดิ
เล่เล่
โดนมาไรนี่ นี่มีนะ
เออท้องเออ
มา
เดี๋ยวเว้ยวะ จะทำแม่เลยอ่ะ
ไปไหนก็ไปไปจะนอน
บ่ไม่เอ๊ะ
มาก่อกวนคนอื่นเนี่ยเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ เอาดิมา หมายถึงตัวกูไม่ได้นะ มีเขาตัวพวกมึงแน่ ไปนะ ไปดีๆนะ มา ไป เอามีดปลาไปตัวนึงนะ โยนกูเคลี้ยงเอาดิเอาดิโยนมากูเคลี้ยงเอาดิ เอาดิกูมีมีดเหมือนกัน
มันได้พี่
ไป ไป ไหนก็ไปเลยไป ไอ้ตัวนั้นน่าจะเจ็บหนักเลยนะ ไม่ได้จะทำลายพวกเขาเลยนะ แต่พวกเขานะมา ทำผมก้อนนะ ผมก็ปกป้องตัวเองนะพี่
น้ำมันเบอร์
ทำยังไงนะ
โอ้โหขลาวอ่ะมาเบอร์
มาจากไหนกันเนี่ยมาจากไหนกัน
บ่สิเยอะ
ฮะ อยู่มาทำลายคนอื่นเนี่ยเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ คนอื่นนอนอยู่ดีๆน่ะ
แม่
ไอ้ไอ้หนูไว้
คุณอะไรยังมาเบาหน่อยอะไรเนี่ยเซ้ย
หนูเก็บมาเปิดเลย
มาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
น้ำมือ
อยู่ๆเนี่ยเขาจ้องจะมา
ไปเลยน้องเก้
เอ้าก็มานอนอ่ะ
เยอะเราไม่
ที่นอนของคุณเหรอ
แม่
เดี๋ยวเซ้ยฉลองเมื่อไหร่
เออ ไม่เยอะ
โอเค
ใคร
ถ้าที่นอนพวกมึงก็นอนไป
ใคร
เดี๋ยวกลับก็ได้ปะ
ใครนี่ใครเนอะ
บอกตรงนี้คือที่นอนเข้ามานะพี่ มันบอกว่าผมมาแย่งที่นอนมันนะ มันเป็น
ใครนี่ใครเนอะ ไม่เพลิน
ไล่ให้ผมกลับอย่างเดียวนะ ผมมานะผมยังไม่เคยรู้เลยนะว่ามันเป็นเจ้าของที่นะพี่ โอเค อย่ามาถ่าย บอกผมเดี๋ยวกลับนะ
ใคร
เดี๋ยวเซยนะใจไปแล้วเขาหยุดท้ายละไม่บนานาอย่าดองเลยเซยอะ
เลย
อยู่ทำไมเอ๊ะ
เลย
ไล่ผมไปเลย
จ้าไว้ เกมือเพลอเช
ออกไปไม่ต้องตามมา
เยอะเราไม่เนอะ
ไป ไป ออกไป
เลีย
ไปไหนก็ไปเลยไป
เกวะ เกวะ
ไป ออกไปไหมฮะ ออกไป พี่ งานตันนะ ไอตัวน้องนะคือแบบ ดุมากเลยนะ ไป ไป ขนาดผมบอกผมจะไปแล้วพี่มันห่วงที่มากนะ แล้วผมก็จะ
ใคร
โอเคกลับมานะ ออกไปเลยไป
ใคร
กลับแล้ว
ใคร
ใจไว้
อยู่ทำไม เยอะเราไม่เนอะ
มันเอาไม้โยนผมนะเจ็บมากเลยนะ ไป ไป
เยอะเราไม่
เออรู้แล้วนะที่นอนพวกมึงอะกูรู้เดี๋ยวกลับแล้ว
ใครเป็นแพ้เนอะ
ขออภัยนะพี่ที่ผมไม่ได้พูดคำหยาบไปนะ ผมก็ไม่รู้นะผมก็อยู่ของผมดีนะมันก็มายุ่งกับผมอะนะ
เยอะเราไม่
ผมขออนุญาตเก็บเปกันนะนึงนะ อยู่ตรงนั้นไปนะ ต้องตามมานะ
เพ่เนอะ
ขออนุญาตเก็บเป
ใจไว้
จะไปไหนก็ไปเลยไปพวกบ้า
ไม่ได้
เพ่
พึ่งเอ๊ะ
ใจไว้
ไม่
ใครเป็นแพ้เนอะ
ถ้าคนสติดีอะเขาจะไม่มาทำตัวบ้าบอแบบพวกเองนะ
那么帅个啥？那么么？
ไหนอยู่จากไหนกันนะกินข้าวมากันยัง เอามีเหรอวะ
我是要的，他能来呢？
ไลฟ์ผมตรงนี้นะ โอเค เขาบอกไปเดี๋ยวผมไปนะ
啊，你烫啊，是不？
มาตีกูฟันนะมาตีกูฟันนะ มาดิ
太，
你不啥没？
ถึงขนาดผมจะเก็บที่นอนแล้วยังจะมาทำร้ายผมนะ โอ้ทิ้งของผมนะ
太，
ไปจะไปป่ะ ไป
嗯嗯
มาเลย
เจ้า เจ้า
เอากินนะคือ
หานี่ เป็นอะไรของ มึง ไป ผมอยู่ผมดีๆนะ
เลย
เดี๋ยวมาพี่
ใจไว้
มันปีแล้วนะ
ใจไว้ เลย เลย
เราจะมาหาเรื่องผมยังไงนะ
หนูไกโอนนั่นเลย
ไป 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 มึงเดินไป ไปให้หมดเลยไป ไป
เดี๋ยวจะไม่ได้
ไป
เลย
ออกไปเลยไป เป็นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
No.
ป่วยแล้วฮะป่วยทางจิตเหรอ เห็นปลาที่ผมโดนนะ อย่าเก็บของเลยพี่ ไม่อยู่นะ เฮ้ย เปลี่ยน นี่ครับตอนนี้เนี่ยก็ได้ลงมาจากข้างล่างนะ ส่วนผมกระเป๋าเนี่ยก็ได้เอาไปเก็บไว้ตรงที่รถเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ <sighs> เจ้าตัวนั้นตัวอะไรไม่รู้นะผมนะระหว่างที่ผมเนี่ยไล่ตามมันนะผมเนี่ยคือทิ้งวางโทรศัพท์ลงแล้วก็รีบวิ่งไล่ตามนะคือผมไม่สนใจกองแล้วนะคือสนใจมีดกันนะเพราะว่า คือถ้าหายนะคือลำบากจริงๆนะมีดนะ ก็ตามมานะจนเก็บมาได้พี่ตอนนี้ก็เก็บไว้ตรงรถเป็นที่เรียบร้อยนะ <sighs> ก็คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะผมกะจะนอนป่าแต่ก็คงไม่ได้นอนแหละ โดนมันรบกวนเท่านี้นะ เดี๋ยวชาวคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์นะไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ ขอบคุณทุกๆการติดตามของพี่สวัสดีครับ